หวัดดีเช้านี้พี่น้อง <coughs> สุขุสุคนพี่น้องกับบรรยากาศอยู่นาคือเก่าพี่น้อง ก็เป็นอากาศรั่วๆยามมื้อเช้าพี่น้อง ถ้าว่าบ่ายมาแล้วก็บ้าโอ้ย ร้อนเลยพี่น้อง ลมช่วงเสาสามโมง ช่วง สองสามโมงนั่นแหละพี่น้อง คือบรรยากาศ อยู่นาเฮาพี่น้อง ก็มีเมนูพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเมนูพี่น้อง เช้านี้มีเมนูแกงป่า น้องป่าเฮา ปลาดุกเอ็นอยู่สาเฮานะพี่น้อง ปลาดุกเอ็นเนาะ เสิร์ฟน้ำก่อน เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนใน โอ้โอ้โอ้ บ่ไหว พี่น้องบรรยากาศ ครัว เดี๋ยวจะเสิร์ฟผักอีตู้พี่น้อง กับซีมพี่น้อง เมนู กาด กับผักติ้วพี่น้อง เสิร์ฟเบิดลำเลยพี่น้อง จังน่ากินพี่น้อง เก่งเห็ดเพืองเสิร์ฟปลาดุกพี่น้อง เมนูเสานะ สี่โมงแล้วพี่น้อง อืม นัว นัวน้ำปลาร้าพี่น้อง นัวน้ำปลาร้า เตาฟืนพี่น้อง ใส่เข้าไป โอ้ย มาพี่น้อง บรรยากาศอยู่หน้าหัวได้ สายแห้งหมดแล้วพี่น้องดินแตกคือหมดแล้ว บรรยากาศ คลิปสั้นๆพี่น้องไหมนะ แกงป่าให้พี่น้องเบิ้งพี่น้อง แกงป่า เจอกันคลิปหน้าครับผม